และนี่คือรายการเกมฮอตเพลงฮิตครับ
แกจะให้ฉันรออีกนานไหมเนี่ย
แก ถ้าแกไม่มาทักฉันนะ ฉันจะเดินลงไปฉี่บ้างแล้วฉันไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะ นะเหลือม
ฉันก็รอแกอยู่พักใหญ่แล้วเนี่ย
ไม่เจอแกนานมากแกเป็นไงบ้างเนี่ยฮะ
ฉันสบายดีแกล่ะ
ฉันก็สบายดีก็ดีใจที่มาเจอน้าเหลือมและเจอหลายๆคนนะครับน้าเหลือมวันนี้คนดูเราเป็นไงบ้างจ๊ะ
เอาอย่างนี้ ใจคอแกจะให้ฉันเป็นงูไปตลอดเลยเหรอ
แหมแต่ดูท่าแกก็เหมือนกำลังเข้าห้องน้ำดี อ่ะไหนๆไขข้อไว้ดีแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับน้าเน็กหน่อยครับ มานั่งกันเร็ว
สวัสดีครับ
ดีใจนะ เจอนะเหลือมเจอนะเน็กนะครับแต่เมาส์ซิเป็นไงบ้างมีอะไรเมาส์บ้างแกเป็นคนเมาส์เก่งฉันชอบฟังแกเมาส์เมื่อกี้อยู่ในห้องแต่งตัวแกเมาส์ทุกคนที่มาขึ้นคอนเสิร์ตหมดเลย
สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ไก่ ยุค 90 นี่แม่งคือที่สุด
คือต้องบอกว่ายุค 90 เนี่ยเป็นเพลงที่ ทรงพลังและเป็นเพลงที่รุ่งเรืองที่สุดถือว่าเป็นยุคเพลงที่ทำให้เราอยู่กับเพลงอยู่กับศิลปินได้อย่างแบบลงตัวแล้วก็รักกันมากๆจนถึงวันนี้นะครับ
เอาอย่างนี้นะ เหตุผลที่เพลงยุค
เอา
90 เนี่ย
ใกล้ไมค์หน่อยนี่ดีใจจังเลยอ่ะมันขึ้นตอแล้วเนอะเหมือนของเราเลยอ่ะ
ฮะ
โกนทุกเช้าก็ยังขึ้นตอ
หมายถึงหนวด
ถูก อ่ะต่อจ้ะ
เหตุผลที่เรารักเพลงยุค 90เนี่ย
ครับ
เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของวงการเพลงไทย
ถูกต้อง
ตอน 70 จำได้ไหมตอนยุค 70 เนี่ยศิลปินไทยก็จะร้องเพลงสากล ยุค 80 เนี่ยศิลปินไทยก็เริ่มร้องเพลงไทยแล้วแต่พอมายุค 90 เนี่ยเรามีทุกอย่างเลยเรามีบอยแบนด์เรามีเกิร์ลกรุ๊ปเรามีวงร็อกเรามีศิลปินเดี่ยวชายเดี่ยวหญิง มันก็เลยเป็นยุคที่สมบูรณ์แบบที่สุด
แนว ใช่มีรายการวิทยุมีรายการเพลงนะครับแล้วก็มีละครมีหนังคือทุกคนอ่ะมีสมาธิแล้วก็ concentrate อยู่ด้วยกันไม่เหมือนสมัยนี้เนาะ
แล้ววันนั้นมันยังไม่มีโซเชียลมีเดียจำได้ไหมว่าเกมฮอตเพลงฮิตเนี่ยมันเป็นรายการเพลงรายการสด
ใช่ ครับ
รายการเดียวของแกรมมี่เลย
ในตอนนั้น
แล้วเวลาเปิดตัวศิลปินใหม่เปิดตัวมิวสิกวิดีโอใหม่รายการเราก็จะเป็นรายการแรก ใครทันเกมฮอตเพลงฮิตยกมือหน่อยครับ
รู้เลยว่ายุคไหน อันนี้เดินมาดูหรือนั่งวีลแชร์มาจ้า เหมือนกันรุ่นเดียวกัน
พี่
นั่งวีลแชร์มา
ผมอยากเดินไปดู
ไปติดต่อ
ผู้คนบ้างดีกว่าโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ สวัสดีครับทุกคนมีความสุขไหม
เป็นไงจ๊ะ
จริงๆแล้วเนี่ย วันนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ยาวนานมาก
ครับ
นั่นหมายความว่าหลังจากนี้ยังมีศิลปินอีกเยอะแยะมากมายเลย
ไม่อยากให้พลาด
รับแขกกันรับแขกกันรับวันนี้สวัสดีครับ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 สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
สิ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาเชิญจ้าฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ว้าว
รับแขกฝั่งนู้นก่อน
อ่ะโอเคมาทางนี้กันบ้างสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ย ตอนที่หนุ่ยมายังไม่เดินมารับแขกขนาดนี้เลย ครับ
ว้าว
จ้ะเป็นไงจ๊ะ
เอาจริงนะผมกับพี่ไก่สมพลเนี่ยตั้งแต่เกมฮอตเพลงฮิตเราไม่มีโอกาสกลับมาเจอกันเลย
ครับ
ซึ่งก็โชคดีได้มาทำหน้าที่เป็นงูในเกมฮอตเพลงฮิตตอนนั้นคือปี 2542 ตอนยาย่าหญิงชุดแรกอะครับผมก็ได้เริ่มเป็นงูตั้งแต่ปี 42 แล้วก็หลังจากนั้นผมก็ทำหน้าที่เป็นงูในเกมฮอตหลายปีมาก แล้วมีอยู่วันหนึ่งผมจำได้หลังจากที่จบรายการ เวลาเป็นงูเนี่ยผมก็ต้องอยู่หลังโซฟา พี่ไก่เนี่ยก็ชะโงกหน้า แล้วก็บอกผมว่าเฮ้ยเน็ก ปากหมาแบบมึงเนี่ย ควรจะไปลองจัดรายการวิทยุดูนะน่าจะสนุกดีแล้วก็พี่ไก่ก็จัดการนัดแนะพนักงานที่ A-Time เพื่อให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสไปทดสอบการเป็นดีเจ จากวันนั้นผมก็ได้เป็นดีเจสามแยกปากหวาน แล้วก็ได้ทำเกมวัดดวง แล้วก็กลายเป็นน้าเน็กถึงทุกวันนี้พี่ครับ ผมอยากใช้โอกาสนี้ขอบคุณพี่
ยินดีครับ ยินดีมาก
พี่เอาดีๆครับเอาดีๆครับเอาดีๆครับ
เฮ้ยนั่งข้างบนดีกว่า ยินดีครับ
เอาอย่างนี้ครับพี่อันนี้จริงจังอันนี้จริงจังครับอันนี้
เชิญ มึงจะนั่งทำไมขึ้นมานั่งข้างบน
จริงจัง
จ้ะ ว่าไงจ๊ะ
ผมอยากให้ผู้คนได้รู้เอาดีๆครับเอาดีๆครับเอา
ไม่เอาเราต้องนั่งเท่ากันไม่เอาขึ้นมา
ผมอยากให้ผู้คนได้รู้ว่า เพราะว่าพี่ไก่สมาพลทำให้น้าเน็กได้เป็นน้าเน็กพี่ผมขอบคุณมากเลยครับ
ยินดีกับ ความสำเร็จของคุณเน็กและมีสิ่งเดียวที่อยากจะบอกเน็ก
ผมขอบคุณมาก
เลยว่านั่นแหละคือตราบาปของพี่ที่เอาเน็กเข้าวงการบันเทิง หยอก
เนี่ยจะดีอยู่แล้วจะดีอยู่แล้ว
ยินดีด้วยยินดีด้วยกับความสำเร็จ
กำลังจะซาบซึ้งประทับใจอยู่แล้ว
ยินดีด้วยความสำเร็จของเน็กทุกอย่างครับ
พี่ขอบคุณมากเลยครับขอเสียงกับพี่ไก่สมาพล
ขอบคุณครับขอเสียงให้กับน้าเน็กด้วยครับ อ่ะ มาถึงศิลปินกรุ๊ปต่อไปนะศิลปินกรุ๊ปต่อไปเป็นไงบ้าง
ศิลปินกรุ๊ปต่อไปคนหนึ่งก็กำลังย้อมผมดำอยู่นะฮะ อีกคนหนึ่งก็กำลัง นวดยาที่หัวเข่าอยู่ ส่วนอีกคนหนึ่งนี่ก็เท่าที่ผมเห็นก็ลุกเยี่ยวทุก5 นาทีเลยครับ
แต่ศิลปินเหล่านี้ผมบอกเลยว่า เพลงเขาฮิต และตัวเขาฮอตมากตั้งแต่ในยุค 90 เหมือนกับชื่อรายการของเราเกมฮอตเพลงฮิต
ครับ โอเค เพราะฉะนั้นนะฮะ ในช่วงนี้บอกเลยว่าพวกคุณมีความสุขแน่นอน ไปลุยกันต่อเลย
ไปเลยครับ ขอบคุณครับ